โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ ปิติอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น โหมดนี้นะ จะไปหาปืนที่มันเป็นชิบะ เพราะว่า ผมเห็นมันมี ปืนชิบะมาด้วยนะ ที่มันเป็นโหมดปืนคู่อะมันจะเป็นแบบ เป็นแบบปืนชิบะคู่เลยนะ คือโหมดเนี้ยผมยังไม่เคยเล่นเลย มันมาถึงวันไหนวะ มาถึงวันที่สิบเอ็ดมาตั้งแต่วันที่หนึ่ง วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ ยังไม่ได้เล่นเลย โอเค ถ้าผมดูก่อนว่าเอานกไปยัง โอเค เริ่มเกมกันเลย โหมดนี้มัน กี่คนอะยี่สิบสี่คนเอง แมปมันน่าจะไม่กว้างนะ ถ้ายี่สิบสี่คนอะ ถ้าผมยังไม่รู้เลย เพราะยังไม่ได้เล่น เฮ้ย นะ บินได้ปะเนี่ย <laughs> ถ้าบินได้นี่ฮาเลยนะ บาวัน มิชินามู ทากาเราเรา เดี๋ยว กระเป๋านี้เต็มเสิร์ฟเลย <laughs> กระเป๋าชมพูอะผมยังไม่ได้เลยอะ เฮ้ยวงมัน ทำไมเล็กจังวะ โอเคเดี๋ยวผมลงเมืองเกิดของผมนะคือป่องปีมา กระโดดได้ตอนไหนอะ โอเค เฮ้ย มีคนแย่งด้วย เขาดิ่งยังวะ ผมน่าจะไม่ทันแล้วอะ ไปลง น่ามีคนดิ่งแย่งอะ ไม่รู้จะได้อัดใหม่ไหมนะ เพราะว่าไม่ได้เล่น Free Fire นานแล้ว รัน เนี่ย เนี่ยไอ้ เดี๋ยว ที่ว่า มันมีคนอีกนะ เฮ้ย ไก่น้อย เฮ้ย โคตรเฟี้ยวอะ พื้นคู่ อันนี้มันอะไรอะ แขนเสื้อชื่อไทเทคที่สามารถ ถ้ามันไม่มีอันนี้มันซื้อคู่ไม่ได้เหรอ อ๋อ มันคือไอเทมคู่ โคตรเฟี้ยว ได้รับส่ง ไอเทมนี้นะ อ๋อ มันเป็นไอเทมที่แบบ เอ้ย ไอเทมอะไรเนี่ย ของแต่ง โอเค อะไรไม่รู้ เฮ้ย มีคน เพื่อนเห็นเหรอ เนี่ย เอ้า เรื่องกว่าคิดคุยนะ นี่ไอชิบะ มันเป็นปืนลูกซอง ไหนลองยิง เฮ้ย ถ้ามีฝนตกด้วย แต่ไม่แปลกนะเมื่อก่อน Free Fire มันเป็นเมืองหิมะ ทุกคนน่าจะทันไหมนะ เฮ้ยปืนชิบะไหมวะ อยากได้กระบอกอะ โคตรเฟี้ยว เฮ้ย ถ้าผม <laughs> แคปรูปทำปกคลิปก่อนนะ โอเค มันปืนชิบะมันเหมือนสองขวงนะ มันมีสองนัด <coughs> แต่พอถือคู่ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย ดูเสียงดิ <laughs> ดูน้องดิ มันจะแรงไหมนะ เดี๋ยวลองไปยิงกับดูนะ เฮ้ย กดผิด มีคนมา ไปไหน เขาหนีเรา เดี๋ยวเราต้องไปลองกินกับดูนะ รถคันนี้ไว้ขี่เวลาคน <laughs> เอา เฮ้ย ชิบะ ผมลืมดูอะ นี่ ขี่นัดแตกอ่ะ ก็สวยอะ สองนัด ก็เท่ากับสี่นะ เฮ้ย ทุกคนผมจะตาย ขี่วันนี้ก่อนได้ไหมเนี่ย ไม่มีไอ้บออะ มันเล่นยังไง น่าดูเขาดี <laughs> ทำไมมันไม่ได้เองเลย เฮ้ยแรงโย มันชื่อปืนอะไรอะ ชิบะกัน ชื่ออย่างเฟี้ยว ถ้าผมจะเข้าวงได้ไหมเนี่ย มีเอฟเฟกต์ฝนมาโทรศัพท์หยอดเลยอะ ผ่านมืดๆอะฝนตกอะ ดูหัวผมดิโคตรแดง แดงเหมือน เลย <laughs> เดี๋ยวลองปรับภาพสูงดูนะ เฮ้ย แต่ผมไม่ชอบอะ ผมชอบแบบปกติมากกว่า ก็จะหมดแล้วเดี๋ยว ยิงได้ห้าคนเอง เหลือสี่คนละ แต่รู้สึกว่าวงมันแคบก็จริงนะแต่มันบีบช้าอยู่อะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ฮัลโหลพวก ทำอะไรบนหลังคานะ ทำไมเลือดผมสามร้อยวะ เฮ้ยฝนหยุดแล้ว น่า <laughs> มาดิสองร้อยเมตร ดูคนดิ ขี่มอไซค์ทำไมเขาไม่ได้เล่นปืนคู่อะมาโหมดปืนคู่ทันทีเฮ้ย อันนี้มันไอคอนต้นเกม น่าดูดิ แล้วไม่มีไอวอลสักลูกเลย ผมจะไปเอาไอวอลจากไหนวะเนี่ย สี่คนตรงนี้หนึ่งสอง นะพอดีเลย เขายังไม่เห็นเรานะ น่า เฮ้ยบาวัน โอ้ยคอยดูก่อนนะว่าเขาจะยิงไอ้คนขี่รถเนี่ยได้ไหม เฮ้ยชิบะด้วยนายนี่มันท้าถึงจริงๆ เก็บของเพิ่มไม่ได้อะ <laughs> ของผมเยอะมากเพราะมันสองศพดิ เฮ้ย เฮ้ย เฉยชิบะ ไอชิบะ นะ ไม่ได้ใช้ชิบะดิ ไม่เฟียวเลยอะ ชิบะเฉดคิวอะครับ <coughs> มันมีในไอ้นี่ไหมอะไออาวุธเนี่ย มันคือลูกซองใช่ไหมอ๋อ มันไม่อยู่ในไอ้สมุนเอเวบอะ โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย ไปละ เฮ้ยเดี๋ยว ที่ทางเป็นแบบนี้ยังไม่ให้โควิดนะ ไปละทุกคน